ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็จะพามาดูเบื้องหลังการรับใบประกาศนียบัตรของช่างเปาจากจังหวัดกระบี่กันนะคะ ช่างเปาเนี่ยตอนแรกก็คือมาเรียนสักตัวมืออาชีพกับทาง Click Art นะคะ ได้รับใบประกาศนียบัตรใบแรกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็กลับไปเปิดร้านที่จังหวัดกระบี่ แล้วก็รับงานสักวนไปวนมาค่ะ ก็คือรับงานสักแบบได้เยอะมากเลยนะ เพราะว่าแอดมินจำได้ว่าเวลาที่จะอัปเดตหน้าเว็บให้ช่างเปาทีไรก็คือแบบเรียกได้ว่าทำกันจนมือหงิกกันเลยอะค่ะทุกคน ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของกิจการการสักไปแล้ว 1 กิจการนะคะ แต่ว่าเนื่องจากลูกค้าของช่างเปานะคะ เขา request มาค่ะว่าอยากให้มีบริการเจาะร่างกายเพิ่ม ช่างเปาก็เลยเดินทางมาจากจังหวัดกระบี่เพื่อกลับมาเรียนที่ดอนเมืองอีกรอบค่ะ รอบนี้เนี่ยช่างเปาก็ได้เลือกเรียนคลาสเจาะฝังร่างกายมืออาชีพกับครูเบสโอสคูลนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ไม่เกิน 5 วันก็จบหลักสูตรได้นะคะ แล้วก็คือรับใบประกาศใบที่ 2 ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อจากนี้นะคะ ร้านของช่างเปาที่จังหวัดกระบี่นะคะ ก็เรียกว่ามีบริการ full option กันแบบสุดๆ ไปเลยค่ะ เรียกได้ว่ามีทั้งสักลาย เจาะร่างกาย เมื่อ 2 อย่างนี้ผสานรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ลูกค้าจะได้งานศิลปะขั้นสุดที่เรียกว่าสามารถ mix and match กันได้อย่างลงตัวเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่พิกัดจังหวัดกระบี่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง ลองค้นหาดูได้ใน Google ว่าช่างเปารับสักลายจังหวัดกระบี่ รับรองว่าจะมีข้อมูลมี portfolio ของช่างเปาโดดเด้งขึ้นมาทันทีเลยจ้ะเพราะแอดมินทำไว้ให้แล้วอะไรประมาณนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับช่างเปาด้วยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไป เย่สำหรับวันนี้แอดมินก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตามช่องให้แอดมินด้วยนะ ถ้าสนใจเรียนสักลายก็ปัดขวาแล้วเข้าไปที่โปรไฟล์ TikTok ได้เลยจ้ะ จะมีวิธีการสมัครเรียนปักหมุดเอาไว้อยู่คลิปแรก ๆ เลยเด้อสำหรับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ